งานเข้าตั้งแต่เปิดขาย Toyota bZ4x ถูกเรียกคืนทั่วโลกเหตุล้ออาจหลุดได้ระหว่างการใช้งาน สำหรับ Toyota bZ4x นั้นถือเป็นรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของค่ายที่ถูกพัฒนาขึ้นมาโดยความร่วมมือกับ Subaru ซึ่งตัวรถเริ่มถูกส่งมอบในตลาดต่างประเทศ ทั้งในญี่ปุ่น อเมริกาและยุโรปมาแล้วประมาณ 2 เดือน หลังเริ่มการส่งมอบได้มีการรีวิวจากผู้ใช้งานและสำนักรีวิวต่างๆ ซึ่งรถรุ่นดังกล่าวนั้นมีเคสที่ไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่นัก เนื่องจากก่อนหน้านี้มีข้อมูลเผยจาก Out of Spec Review ว่าระบบรีชาร์จพลังงานของรถนั้นช้ากว่าปกติที่ทางค่ายได้เคลมไว้ ซึ่งถือได้ว่าเป็นจุดอ่อนอย่างมากสำหรับรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ล่าสุดเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมาตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ รถยนต์ไฟฟ้าคันดังกล่าวนั้นมีเหตุให้ถูกเรียกคืนทั้งหมด เนื่องจากทางโตโยต้าได้ตรวจพบความผิดปกติส่วนช่วงล่างของรถที่อาจทำให้ล้อหลุดออกมาได้ขณะใช้งาน ซึ่งปัญหาดังกล่าวนั้นอาจส่งผลที่ไม่ค่อยดีกับโตโยต้าสักเท่าไหร่นัก เนื่องจากปัญหาที่พบนั้นถือได้ว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่อาจส่งผลร้ายแรงได้หากเกิดปัญหาขึ้นระหว่างการใช้งานของผู้ขับขี่ หน่วยงานกำกับดูแลด้านความปลอดภัยของญี่ปุ่นกล่าวว่าการหักเลี้ยวแบบรวดเร็วและการเบรกกระทันหันอาจทำให้น็อตดุมล้อคลายตัวเพิ่มความเสี่ยงที่ล้อจะหลุดออกจากตัวรถขณะขับขี่ได้จนกว่าตัวรถจะได้รับการซ่อมแซมอย่างถาวรจากทางค่าย ทางหน่วยงานแนะนำให้เจ้าของรถยนต์ไฟฟ้า Toyota bZ4x หยุดใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าคันดังกล่าวเพื่อความปลอดภัยสำหรับ Toyota bZ4x นั้นมีการส่งมอบไปแล้วกว่า 2,700 คัน โดยจำนวน 2,200 คันนั้นอยู่ในยุโรป 260 คันในตลาดอเมริกา และ 110 คันในประเทศบ้านเกิดที่ญี่ปุ่น อย่างไรก็ตามในขณะนี้ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บจากปัญหาดังกล่าว เนื่องจากตัวรถไฟฟ้ารุ่นที่มีปัญหานั้น ส่วนใหญ่ยังไม่ได้ถูกส่งมอบให้กับลูกค้า เช่นเดียวกันกับ Subaru Solterra รถยนต์ไฟฟ้าคู่แฝดของ Toyota bZ4x ได้ถูกเรียกคืนทั้งหมดจำนวน 2,600 คัน ตามประกาศของ Subaru Corporation เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาด้วยปัญหาเดียวกัน สำหรับ Toyota นั้นปัจจุบันถูกมองว่าค่อนข้างช้าในการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้ว และการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกก็ดูท่าจะไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่นัก ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่าปัญหาดังกล่าวนั้นทาง Toyota จะแก้ปัญหาอย่างไร และจะส่งผลกระทบต่อการเปิดตัวทำตลาดในประเทศไทยในช่วงปลายปีนี้หรือไม่ เราก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ